ผลการแข่งขันฟุตบอลประจำวันที่ 21 สิงหาคม 2564 นะครับ วันนี้ก็มีไม่เยอะนะครับ วันศุกร์ก็จะมีประมาณ 2-3 คู่นะครับ เริ่มจากฟุตบอลลาลีกาของสเปนนะครับ เรอัลเบติสนะครับ เจ้าบ้านทำได้แค่เสมอกาดิส1-1นะครับ ฟุตบอลบุนเดสลีกาของเยอรมันนะครับ ไลซิกนะครับ รองแชมป์เก่านะครับ นัดแรกออกไปแพ้ไมน์นะครับ นัดนี้มาเล่นในบ้านนะครับ เอาชนะสตุตการ์ด4-0นะครับ ฟุตบอลลีกเอิงของฝรั่งเศสนะครับ แบงเจ้าบ้านนะครับ แพ้ ปารีสแซงต์แชร์แมงนะครับ2-4นะครับ ฟุตบอลเดอะแชมเปี้ยนชิพของอังกฤษนะครับบริสตอลซิตี้นะครับ แพ้สวอนซีนะครับ หงส์ขาวสวอนซีนะครับ บุกมาชนะ0-1นะครับ